สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel เนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันอุปกรณ์เสริมครับ อัปเดตล่าสุดวันนี้เรื่องของเราไม่ทิ้งกันหรือเรียกว่าเงินเยียวยา 5,000 บาทครับในเช้าวันที่ 27 วันนี้ฮะเนื่องจากผมตรวจสอบสถานะของคนที่บ้านแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับเช้าวันนี้ฮะจากสถานะรอการตรวจสอบนะครับ เปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านครับ ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายนี้คืออะไรฮะความหมายนี้หมายความว่าการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้ทำการส่งไปแล้วนะครับ ได้รับการพิจารณาเรียบร้อยแล้วครับ หากว่าคุณผู้ชมเช้านี้นะฮะหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมขึ้นมา และเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นอยู่ระหว่างปรับปรุง ไม่สามารถยกเลิกได้นั่นแปลว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ฮะให้รอรับเงินเข้าบัญชีได้เลยครับ ซึ่งคาดว่าในวันนี้และวันพรุ่งนี้ฮะจะจ่ายอีกวันละ 700,000 รายครับผมก็คือกลุ่มคนที่ปรับปรุง ที่ได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมไป 500,000 รายครับกับกลุ่มที่อุทธรณ์ผ่านอีก 200,000 รายในแต่ละ 1 วันนะครับ แต่หากเช้ามาคุณผู้ชมยังบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดิมครับผมอันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ หรือบางคนบอกว่าระหว่างตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับ อันนี้ก็ต้องรอเช่นกันครับ คุณผู้ชมฮะยังไม่ผ่านนะครับผมแต่ก็มีสิทธิ์อยู่ เพราะถ้าหากว่าไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับเขาจะบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ครับ ให้ทำการอุทธรณ์ได้ฮะให้ทำการส่งข้อมูลเพิ่มเติม หรืออุทธรณ์ตามที่เขาแจ้งมาครับ แต่หากว่าคุณผู้ชมขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยได้รับสิทธิ์แล้วแต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการเงินครับ อันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่เลขสมุดบัญชีนะฮะหรือสมุดบัญชีของคุณผู้ชมฮะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเกินกว่า 1 ปี และสมุดบัญชีนั้นถูกระงับครับให้รีบไปติดต่อธนาคารนะครับ เพื่อเปิดพร้อมเพย์ฮะหรือว่าจะเปิดบัญชีใหม่ก็รีบทำโดยด่วนเลยครับ และภายในไม่กี่วันคุณผู้ชมก็จะได้รับเงินแน่นอนครับ แล้วหากเมื่อเราได้รับเงินเรียบร้อยฮะสถานะจะถูกเปลี่ยนนะครับเป็นท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทครับขึ้นมาเป็นแบบนั้นฮะแล้วท่านจะได้รับเงินต่อเนื่องอย่างน้อย 3 เดือนครับตราบใดที่รัฐบาลมีเงินจ่ายฮะเช้านี้อย่าลืมทำการอัปเดตโดยด่วนเลยนะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทครับ ด้วยความหวังดีฮะจากเท็ดดี้ครับ สวัสดีครับ